สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้ อยู่สวนนะครับจะ ตัด ผักบุ้งนะครับ ไปผัดนะครับ โดยชาวสวนนะครับเฟื่องฟ้า
สวัสดีค่ะ
อ่ะตัดไปเลย ผักบุ้งนี้ได้มาจากสระแก้วนะครับ ได้พันธุ์มาจากสระแก้ว
ประมาณนี้เลยเนาะ
ผักบุ้งเขียวใช่ไหม
ผักบุ้ง ที่เขาไปทำนั่นน่ะ
เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟ ผักบุ้งกรอบ
กรอบมากเลยนี่ตัด
แล้วเอาแต่ยอดๆนะ
เอาแต่ยอดๆนะครับจะขยายพันธุ์ก็ได้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้มันฝนมันยังไม่ทิ้งช่วงไปแล้วประมาณ5วันนะครับ
ให้มันแตกใหม่
ให้มันแตกใหม่
นี่มันกำลังแตกนี่ตรงนี้
เราก็รดน้ำไว้ทุกวันนะครับ
ตรงนี้ก็แตกอยู่นะนี่
เนี่ยมันแตกไปเรื่อยๆอันนี้
มันแตกแบบนี้เนาะ ขยายเพิ่ม
ถือว่าได้กิน อันแรกเลย <laughs> เร็วสุด แต่แตงโมก็ได้กินแล้วนะครับ
<laughs>
แตงโมเล็กเอาไปแกงแล้ว
แตงโมได้กินแล้ว
สารเนี่ย
เยอะอยู่นะเนี่ย
กอเล็กๆเองนะครับ
ผัดเลย
ได้เยอะเลยประมาณนี้นะครับ
งามๆ กับข้าว
กับข้าวเช้านี้
เช้านี้ค่ะผัดผักบุ้งไฟแดง
เดี๋ยวเราไปผัดกันไป นี่ครับผักบุ้งไฟแดง น้ำนิดหน่อยครับ ไฟต้องแรงไฟต้องแรง พริกกระเทียมเต้าเจี้ยวน้ำตาล ซอสหอยแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับสุดท้าย เรียบร้อยครับสำหรับผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับผักบุ้งจากสวนนะครับ นี่ครับของกินก็เริ่มมีขึ้นมาเรื่อยๆ นี่นะครับ ผักบุ้งไฟแดงร้อนๆสำหรับมื้อเช้านะครับที่เก็บมาจากสวนนะครับ กินข้าวด้วยกันครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ